ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีสนใจเอ็นเมชาแต่เสือเหลืองไม่คิดปล่อย คริสเตียนฟ้องนักข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเฟลิกซ์เอ็นเมชามิดฟิลด์ของดอร์ทมุนด์แต่ทีมดังจากเยอรมันไม่คิดปล่อยออกจากทีม แข่งวัย 24 ปีย้ายจากโวล์ฟสบวกมาค้าแข้งกับเสือเหลืองเมื่อปี 2023 และเป็นกำลังหลักของทีมในทันทีโดยลงเล่นไปแล้ว 68 เกมทุกรายการ ตลอด 2 ซีซั่นที่ผ่านมาทำไป 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ จากรายงานของฟอกเผยว่าปีศาจแดงให้ความสนใจเอ็นเมชาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายในการโน้มน้าวให้นักเตะมาร่วมทีม และต้นสังกัดก็ไม่คิดจะขายด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจเฟลิกซ์เอ็นเมชาฟอกกล่าวกับคอร์ตออฟไซด์นักเตะเยอรมันเติบโตขึ้นในตลาดพรีเมียร์ลีกพูดอังกฤษเป็นภาษาที่สองและรู้จักแมนเชสเตอร์เป็นอย่างดีอยู่แล้วในสมัยเป็นดาวรุ่งในฐานะคู่ปรับของซิตี้ ดอร์ทมุนด์กำลังต่อสู้เพื่อนักเตะของพวกเขาและไม่ต้องการขายเขาออกไปไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม บอสเจ๋ง request ดึงวาเลนติมร่วมงานสตาฟรูเบน อโมริมได้ขอเป็นการส่วนตัวให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงอาคาซิโอวาเลนติมเข้ามาร่วมทีมงานเบื้องหลังของสโมสร ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเจรจากับโค้ชชาวโปรตุเกสวัย 49 ปี ซึ่งเพิ่งอำลาทีมบราก้าไปหมาดๆ การดึงตัววาเลนติมมาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับโครงสร้างใหม่ในทีมปีศาจแดง หลังจากซีซั่นที่ผ่านมาผลงานย่ำแย่ ตามรายงานจากสื่อแดนฝอยทองอย่างเรคคอร์ดบอกว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุยกับวาเลนติมอย่างจริงจัง หลังเขาได้รับการเสนอชื่อจากอโมริมโดยตรง ซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อนที่บราก้า วาเลนติมเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในวงการฟุตบอลโปรตุเกสมายาวนาน และตอนนี้เขาว่างงานพอดีหลังลาออกจากบราก้า แมนยูไนเต็ดได้เริ่มปรับเปลี่ยนทีมงานเบื้องหลังไปหลายส่วนหลังอโมริมเข้ามาคุมทีม โดยมีการปลดสตาฟเก่าหลายรายและดึงทีมงานที่เคยร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามา และวาเลนติมก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาไว้ใจ และต้องการให้มาช่วยงาน ก่อนหน้านี้วาเลนติมก็เคยมีประสบการณ์ทำงานกับเซี่ยงไฮ้ SIPG ในจีน ก่อนที่จะกลับมารับงานที่บราก้าและอาจกำลังจะเริ่มบทใหม่ในอังกฤษกับแมนยูไนเต็ด การเจรจากำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นและฝั่งแมนยูไนเต็ดก็เชื่อมั่นว่าจะตกลงกันได้เร็วๆนี้ แกรี่ พาลิสเตอร์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนุนสโมสรเก่าต้องคว้าตัวเอมิโน มาร์ติเนสมาเฝ้าเสาให้ได้หากมือกาวจากแอสตันวิลล่าพร้อมย้ายทีมปีศาจแดงตกเป็นข่าวหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทีมหลังอองเดโอนาน่าเล่นผิดพลาดบ่อยครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมจนโดนวิจารณ์อย่างหนัก ชื่อของมาร์ติเนสเป็นหนึ่งในนายทวารที่ถูกโยงกับสโมสรอย่างต่อเนื่องซึ่งทางพาลิสเตอร์ชี้ว่าหากมีความเป็นไปได้แมนยูไนเต็ดก็ไม่ควรปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปอองเดโอนาน่าตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักพาลิสเตอร์กล่าวกับเมโทรเขาผ่านช่วงเวลาเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ทำได้ดีแต่จากนั้นเขาก็เริ่มเล่นผิดพลาดครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้งเอมี่มาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมจริงๆทั้งในแง่ของความสามารถและบุคลิกเขามี character ที่แข็งแกร่งมากเลยทีเดียวเขาเป็นผู้เล่นที่กล้าหาญและมีทุกอย่างที่คุณต้องการเห็นในฐานะผู้รักษาประตูในพรีเมียร์ลีกถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้เขาร่วมทีมผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเลย แผนเสริมทัพสุดทะเยอทะยานของแมนยูไนเต็ดเตรียมคว้าตัวนักเตะเพิ่มอีก 4 รายหลังไบรอัน เอมเบลโมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมสนับสนุนรูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเต็มที่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการเสริมทัพของพวกเขายังไม่หยุดเพียงแค่การคว้าตัวไบรอัน เอมเบลโมยูไนเต็ดซึ่งเพิ่งผ่านฤดูกาลในลีกที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้คว้าตัวมาทุตคุนย่าจากวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมทีมแล้วและยังมีความหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดในการคว้าตัวเอมเบลโมดาวยิงที่ยิงไปถึง 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด รายงานระบุว่าปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 มูลค่า 60 ล้านปอนด์และตระหนักดีว่าเอมเบโมมีความต้องการที่จะย้ายมาเล่นให้ยูไนเต็ดแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์ซึ่งเป็นทีมที่เอาชนะแมนยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก 2025 ก็ตาม โดยเดียแอธเลติกรายงานว่าเอมเบโมได้แจ้งกับเบรนท์ฟอร์ดว่าเขาต้องการย้ายไปแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้หากรวมค่าตัวของคุนย่าและเอมเบโมทั้งสองรายจะมีมูลค่ารวมกันมากกว่า 112 ล้านปอนด์แต่การเสริมทัพของยูไนเต็ดยังไม่จบแค่นั้นเดอะไทม์รายงานว่ายูไนเต็ดยังมีแผนจะคว้านักเตะเพิ่มอีก 4 รายได้แก่ศูนย์หน้าคนใหม่วิงแบ็กกองกลางและผู้รักษาประตูซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทีมต้องการมากที่สุดแม้ว่าการมาของคุนย่าและเอมเบโมจะช่วยเสริมเกมรุกได้มากแต่ผลงานที่น่าผิดหวังของลาสมุสฮอยลุนในฤดูกาลที่ 2 ทำให้สโมสรตัดสินใจมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ วิงแบ็กแพทริกดอกูคือนักเตะรายแรกที่อโมริมเซ็นเข้ามาเมื่อเดือนมกราคม แต่ยูไนเต็ดยังต้องการความลึกในตำแหน่งริมเส้นขณะเดียวกันการอำลาทีมของคริสเตียนเอริกเซนก็เปิดโอกาสให้สโมสรเสริมกองกลางใหม่อีกหนึ่งรายด้านตำแหน่งผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าถูกเชื่อมโยงกับการย้ายทีมหลังทำผลงานไม่เข้าตาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ส่วนอัลตายบายินดียังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองว่าจะเหมาะเป็นมือหนึ่งระยะยาว อย่างไรก็ตามหากแมนยูไนเต็ดต้องการเสริมทีมให้ได้ตามแผน พวกเขาจำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นบางรายออกไป โดยเฉพาะมาคัส แรดฟอร์ด อาเลนโด การ์นาโช และเจดอน ซานโช แรดฟอร์ดยังมีความหวังจะย้ายไปบาร์เซโลนาแต่ทีมแชมป์ลาลิก้ามีงบจำกัด และกำลังพยายามเซ็นนิโก้วิลเลียมแทน ขณะที่การ์นาโชมีตลาดที่ค่อนข้างเงียบในซัมเมอร์นี้ แม้เคยตกเป็นข่าวกับเชลซีและนาโปลีในช่วงหน้าหนาว ส่วนยูเวนตุสกำลังจับตาดูสถานการณ์ของซานโชอย่างใกล้ชิด ซานโชซึ่งถูกปล่อยยืมตัวไปเชลซีในฤดูกาล 2024-2025 ดูเหมือนจะได้ย้ายถาวร แต่ปัญหาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวทำให้ดีลล่ม และเขาต้องกลับมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง แมนยูเสียหายตามเคย เจดอน ซานโชกับ 3 ทีมดังสนใจจริงจัง ขอขอบคุณบทความจากบอบู สถานการณ์ล่าสุดของเจดอน ซานโชจากการเปิดเผยของสื่อเจ้าหนึ่งในแดนไก่งวง นาโปลียื่นข้อเสนอให้ดาวเตะชาวอังกฤษผู้นี้แล้วเพราะอันโตนิโอ คอนเต้ต้องการผู้เล่นในตำแหน่งหน้าซ้ายคนใหม่อยู่พอดีเลยถ้าว่าค่าเหนื่อยประมาณ 1.35 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ยื่นให้เขาพิจารณาก็ถูกบรรจงถีบกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ยูเวนตุสทีมม้าลายแสดงอาการอยากจะเอาหน้าเจดอน ซานโชอย่างจริงจัง ปัญหาคือไม่มีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อยที่แพงเกินฝีเท้าของนักเตะผู้รักอิสระท่านนี้ โดยพร้อมวอดวายแค่ราวๆแสนเศษเท่านั้น นะ เฟเนบาเช่ โชเซ่ มูรินโญ่มั่นใจว่าเขาจะใช้งานดาวเตะเจ้าของสมญาเดอะฟรีดอมพ่องได้อย่างมีประโยชน์ เท่านั้นไม่พอพวกเขายังพร้อมประเคนค่าเหนื่อยให้ตามที่เจดอน ซานโชต้องการอีกด้วย น่าเสียดายที่นักเตะวัยเบญจเพสผู้นี้ยังอยากสับตีนในสมรภูมิลูกหนังระดับท็อปของยุโรปมากกว่าที่จะระเห็จไปตุรกี ต่อไปคือความเห็นของข้าพเจ้าเด็กผีผู้เคยดีใจโคตรๆกับการมาของเจดอน ซานโช คุณพี่เขาเหลือสัญญากับปีศาจแดงแค่ปีเดียวเท่านั้น ค่าตัวตอนนี้ตกอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์ ขณะที่ค่าเหนื่อย 2.75 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ 3 ทีมนี้นาโปลีคือทีมที่น่าไปอยู่ด้วยมากที่สุด เพราะเพิ่งได้สกูเดโต้โลดแล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แถมได้เล่นกับดาวเตะยอดเยี่ยมแห่งเกาโช และเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างสกอตแม็กโทมิเน รองลงมาคือทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างยูเว่ แต่คงเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นที่เห็นแก่เงินมากกว่าการได้ลงสนามอย่างเป็นสม่ำ พอมีทีมที่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยแบบไม่สะทกสะท้านก็ดันเกี่ยงงอนอีกว่าเป็นลีกที่เล็กไปหน่อย จริงๆน่าจะกลัวแฟนบอลแถวนั้นดักกระซวกซะมากกว่า มันจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าแมนยูไนเต็ดจะปล่อยให้นาโปลีหรือยูเวนตุสยืมตัวไปใช้งาน โดยตัวเองช่วยออกค่าเหนื่อยให้กว่าครึ่งหรือครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเสียค่าจ้างในสัญญาที่เหลืออีก1ปีเต็มๆไปแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ได้ใช้งาน Dickhead and Motherfucker เดวิดเบคแฮมเข้ารับการผ่าตัดวิกตอเรียภรรยาเผยอัปเดตล่าสุดของเจ้าของร่วมสโมสรอินเตอร์ไมอามี่เซอร์เดวิดเบคแฮมเข้ารับการผ่าตัดซึ่งตามรายงานระบุว่าเป็นผลมาจากอาการบาดเจ็บสะสมที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวิกตอเรียเบคแฮมภรรยาของอดีตซูเปอร์สตาร์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและทีมชาติอังกฤษได้โพสต์ภาพของเบคแฮมบนอินสตาแกรมขณะพักฟื้นหลังจากเข้ารับการผ่าตัดซึ่งแขนของเขาถูกพันไว้ในสลิง ในโพสต์ดังกล่าววิกตอเรียได้เขียนข้อความว่าหายไวๆนะคุณพ่อพร้อมกับโพสต์ภาพกำไลลูกปัดที่มีข้อความว่า get well soon แม้ยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการผ่าตัดครั้งนี้แต่รายงานหลายแห่งระบุว่าการผ่าตัดมีขึ้นเพื่อแก้ปัญหาจากกระดูกข้อมือที่หักเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2003 ซึ่งเกิดขึ้นจากการล้มอย่างรุนแรงระหว่างเกมกระชับมิตรในช่วงรับใช้ทีมชาติอังกฤษ มีการกล่าวว่าสกรูที่แพทย์ใช้ยึดกระดูกในตอนนั้นกลับไม่ละลายตามที่คาดไว้ส่งผลให้เบคแฮมต้องเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งในเวลานี้หลังจากการบาดเจ็บครั้งแรกเบคแฮมเคยใส่เฝือกที่ต่อมาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหุ่นขี้ผึ้งของเขาที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์มาดามตุโซสาขาฮ่องกงเมื่อปี 2003 เบคแฮมเจ้าของร่วมสโมสรอินเตอร์ไมอามี่เคยพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่เขาประสบตลอดเส้นทางค้าแข้งและยอมรับว่าเสียใจที่เคยตัดสินใจฉีดยาหลายครั้งเพื่อระงับความเจ็บปวดรวมถึงการฉีดยา3เข็มที่ข้อเท้าก่อนลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับเรอัลมาดริดในปี 2007 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ